ต่อไปนะครับเราจะมาใส่ลิงก์ นะครับ ในแอป TikTok นะครับ ใส่ลิงก์ที่โปรไฟล์ในแอป TikTok ของเรานะครับใส่ยังไงก็กดเข้าแอป TikTok นะครับ จากนั้นก็ไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ3ขีดตรงนี้ แล้วก็เลือกนะครับตั้งค่า ความเป็นส่วนตัวนะครับ ไปที่ จัดการบัญชีนะครับ จัดการบัญชี เนี่ยครับเลือกเป็นสลับไปเป็น บัญชีธุรกิจนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ เลือกหมวดหมู่นะครับ เป็น อะไรก็เลือกไปนะครับ จากนั้นก็คลิกที่แก้ไขโปรไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับเนี่ยครับเราก็เพิ่ม ลิงก์นะครับโซเชียล นะครับ YouTube Twitter ของเรานะครับได้ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองเอาอีเมลมาใส่ตรงนี้นะครับ เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ลอง เอาลิงก์ YouTube ช่องของเรานะครับสมมติ ช่องของเราเอง ช่องนะครับ แชร์ คัดลอกลิงก์ กด ติดตาม ช่อง จากนั้นก็วางลิงก์ บันทึก ได้ไหม นี่มาแล้วนะครับลิงก์ ก็ เท่านี้นะครับผม วิธีการ ใส่ลิงก์ในแอป TikTok นะครับ